น้องเกลพี่พายุทำแบบนี้ในบ้านไม่คิดเลยว่าแค่ไม่กี่ขวบฉายแววฉลาดพฤติกรรมนี้เห็นแววอนาคต นับได้ว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆสำหรับครอบครัวของชมพู่อารยาไฮโซน็อตวิสรุตพร้อมทายาททั้ง3คนน้องสายฟ้าพายุ และน้องเอบิเกล เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่เรื่อยๆผ่านโซเชียล และตามธรรมเนียมบ้านรังสีสิงห์พิพัฒน์ถึงวันไหว้ศาสตร์จีนก็ต้องจัดโต๊ะไหว้ทุกปี ล่าสุดแม่ชมพู่อารยาได้โพสต์โมเมนต์ค่ำคืนเตรียมของ มีเกลถือส้ม และเดินดูของทั่วบ้าน เรียกให้แม่เดินตามอีกด้วย แม่ชมได้แซวบอกว่าจัดแจงเก่ง แต่ในขณะต่อมาโพสต์ภาพน้องพายุยืนอยู่บนโต๊ะเตรียมของ พร้อมข้อความระบุว่าท่านประธานตรวจความเรียบร้อย เป็นภาพที่ช่างน่ารักน่าเอ็นดูจริงๆค่ะ แถมเห็นแววอนาคตน้องๆช่วยกันจัดการอย่างดีเยี่ยมแน่นอน เรียกได้ว่าทำเอาเอ็นดูกันทั้งโซเชียล เมื่อนักแสดงพิธีกรดังชมพู่อารยา นั้นได้คลอดลูกสาวน้องเอบิเกลทายาทหมื่นล้านคนที่ 3 ท่ามกลางคนบันเทิงและชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความยินดีมากมาย และปัจจุบันน็อตวิสรุตได้แต่งงานกับชมพู่อารยา และมีโซ่ทองคล้องใจเป็นทายาทหมื่นล้าน 3 คน โดยตั้งชื่อว่าน้องสายฟ้าน้องพายุและน้องเอบิเกล วันนี้เราจะพาทุกท่านมาส่องภาพล่าสุด น้องเอบิเกล ลูกคุณหนูหมื่นล้าน ชมพู่อารยา น็อตวิสรุตเริ่มโตเป็นสาวแล้ว งานนี้น้องเอบิเกลจะโตขนาดไหน เราไปชมกันเลย